ลูกหลาฟ้อน ลูกหลาฟ้อน
ชอโจ
โอฮะโอฮะโอสาวโอ
โอ ฮะโอฮะโอสาวโอ
แม่สาวคนโก้เจ้าสิไปไส
สาวคนโก้เจ้าสีไปสาย
ไปเบิ่งบังไฟก็ติยโสธร
เอาเราไปเบิ่งบังไฟแล้วก็ที่ยะโสธร
บังไฟไผก็สิงามอ่อนสอน
เฮ้บังไฟไผ่ก็สิงามอ่อนซอน
บังไฟตาทอนเขาก็ยังแห่มา
เอาละบังไฟตาทอนแล้วเขาก็ยังให้มา
ว้าวว้าวพี่เอ๋
โอ้ฮะโอ้
ย
ฮะโอ้ละพี่เอ๋ย
ยังบอกเคยไปเบิ่งบังไฟ
ยังบอกเคยได้เบิ่งบังไฟ
อยากจะให้พี่ชายนำพา
เอาอยากจะให้ละพี่ชัยนำพา
ไปเบิ่งไปรำในทุกทุกท่า
ไปเบิ่งไปรำในทุกทุกท่า
เสียงเพลงแววมากับผู้สาวอ่อนสอน
เสียงเพลงแววมาแล้วกับผู้สาวอ่อนสอน
โอ ฮะโอฮะโอสาวงาม
เฮ้โอ ฮะโอละฮะโอสาวงาม
จะชวนมารำจะชวนมาปอ
จะชวนมารำมาจะชวนมาป้อน
น นิทินภูทรพี่จอนไปเบิ่ง
ในทินผู้ทอนนะที่จอนไปเบิ่ง
เอารำเถิดทึงและทั้งหญิงและชาย
เอารำมาเถิดเทิงและจะยิงและชาย
ยกมือพนมมาก้มลงไหว
ยกมือพนมและก็อมลงไหว
ไปเบิ่งบังไฟ
อืมชอบจริงผู้หญิงมันมันเนี่ย
ก็ติยะ
อยากกินเหงื่อเธอเหลือเกิน
โส ธร
ปรบมือสักครั้งแต่ครับ
ไปเถอะ